สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ หมอเจี๊ยบก็จะมาทำคลิป random นะคะ อัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าดวงตรงนี้นะจะมีพลังงานมีเรื่องราวของท่านใดที่เข้ามาบ้าง นะคะ ตรงนี้ แต่ไม่ว่าการทำนายนี้นะคะจะออกมาในลักษณะใด ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทีนี้นะคะ หมอเจี๊ยบขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าพลังงานตรงนะ เราก็ไปกันต่อ ถ้าไม่ตรงก็ฟังเพลินๆได้นะคะ ตรงนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้ โอเค ตรงนี้นะ อ๋อนะคะ ตรงนี้เด็กถือเหรียญนะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ตรงนี้ พลังงานของคุณใบแรก 1เหรียญโอ้นะ ช่วงนี้โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองอยู่หรือเปล่าคะ นะ เก็บเงินเก็บทอง นะคะ ตรงนี้ มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ พลังงานของคนธาตุดินเยอะมาก 7ถ้วย 4ไม้เท้า Temperance โอเค แล้วก็9ดาบโอ้นะคะ ตรงนี้ นะ พลังงานของคุณตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้ มีเด็กถือเหรียญ1เหรียญ ราชินีถือดาบ อัศวินถือเหรียญ 7ถ้วย 4ไม้เท้า Temperance แล้วก็9ดาบนะคะ ตรงนี้ พลังงานของคุณตรงนี้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ เรื่องสร้างความมั่นคงให้ชีวิตของคุณนะ ตรงนี้เห็นไหม มี4ไม้เท้าด้วย นะ เรื่องเงินเรื่องทองสร้างความมั่นคงให้ชีวิตนะ ช่วงนี้คือแบบ เก็บเงินน่ะนะ วางแผนเก็บเงิน วางแผนหาเงินนะคะ มองเป้าหมาย มองความมั่นคงในชีวิตเป็นหลักค่ะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นไปได้นะคะว่าช่วงนี้นะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะคบกับคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ตรงนี้คบกับคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็นิ่งเงียบหายไปด้วยนะ มี7ถ้วยด้วยตรงนี้ บางคนบางท่านคือแบบมีหัวศิลปะนะคะ มีหัวศิลปะ มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือไม่ช่วงนี้คุณก็แบบมองหางาน มองหารายได้เสริม หรือมองหาวิธีหาเงินในรูปแบบต่างๆนะคะ ตรงนี้ลงทุนไหมนะ ลงทุนเป็น นักเขียนนะทำ YouTube หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมองหาช่องทางในการหาเงินนะทุกคนนะคะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยช่วงนี้ นะคะตรงนี้ส่วนเรื่องในความรักความสัมพันธ์นะคะจากพลังงานของคุณนะที่แม่หมอเห็นตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเนี่ยอาจจะคบกับคนที่เขามีความแตกต่างกันกับคุณนะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะ ใบนี้นะคะคือแบบ เป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างประเทศหรือเป็นคนไกลก็ได้เหมือนกันนะมีเรื่องทัศนคติความคิดแล้วก็อายุที่มันต่างกันด้วยนะคะใบนี้ นะแล้วช่วงนี้เหมือนคนคนนั้นเนี่ยเขาจะนิ่งเงียบหายไปด้วยนะคะ คนคนนั้นเนี่ยเขาจะนิ่งเงียบหายไปด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนว่าแบบ รู้สึกว่าไม่ชัดเจนกันอะทุกคนตรงนี้ที่แม่หมอเห็นรู้สึกว่ามีความไม่ชัดเจนกันด้วยนะคะตรงนี้อะแต่พลังงานของคุณตรงนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าคุณก็แบบ พยายามที่จะ balance พลังงานในตัวเองนะคุณเป็นคนจริงจังนะคะตรงนี้นะเป็นคนจริงจังเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนที่แบบ มีความคิดเป็นของตัวเองอะทุกคนนะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นคนกล้า นะคะตรงนี้เป็นคนเก่งเป็นคนกล้าเป็นคนที่มีความสามารถอะนะแล้วก็ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องของการตัดสินใจความเด็ดขาด การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างหรือเด็ดขาดกับบางสิ่งบางอย่างอะทุกคนตรงนี้แต่คุณก็พยายามนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณแบบ คุณอะมีบางสิ่งบางอย่างอะที่คุณอยากจะตัดสินใจมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำแต่ก็ มันก็มี การแบบ ช่วงนี้ก็มีเรื่องของเงินทองเรื่องของความมั่นคงในชีวิตด้วยอะแล้วแบบเหมือนคุณกำลังพยายาม balance อะทุกคนนะพยายาม balance ความสนใจของตัวเองจุดโฟกัสของตัวเองนะแบบว่าแบบ แม่หมอว่าน่าจะเป็นเรื่องมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นะแต่คุณก็พยายามที่จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองด้วยอะทุกคน ถ้าตรงนี้นะนึกออกไหมแบบเขานิ่งเงียบหายไป ความสัมพันธ์นี่อาจจะไม่ชัดเจนก็ได้แล้วช่วงนี้คนคนนั้นเขาก็มานิ่งเงียบหายไปนะเหมือนคุณแบบ อยากได้ความชัดเจนหรืออยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้นะแต่คุณก็แบบโฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิตตัวเองเหมือนกันนะคุณก็พยายาม balance พลังงานตรงนี้ทุกคนนะคะพยายาม balance ว่าแบบอย่าไปตามอย่าไปจู้จี้จุกจิกคนคนนี้เยอะ นะ แบบหันมาโฟกัส เรื่องของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยนะคะบางทีแบบคุณอาจจะเครียดเรื่องเขาก็ได้นะคะตรงนี้นะเห็นไหมเก้าดาบมีเรื่องเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะคะตรงนี้ เหมือนจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องคิดมากแม่หมอว่าคุณน่าจะคิดมากเรื่องเขาแหละนะแต่ก็พยายาม balance พลังงานให้ไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงเรื่องสร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะตรงนี้ อารมณ์เหมือนคนที่เขาเรียกว่ายังไงล่ะคะนะ แบบเวลาเราสนใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเราก็จะโฟกัสกับมันก็จะแบบพยายามให้มันออกมาดีที่สุดอะทุกคนนะเรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกันคุณก็พยายามให้มันออกมาดีที่สุดแต่ ปรากฏว่าความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่ในแบบที่เราต้องการอะนะเขาก็นิ่งเงียบหายไปเขาก็แบบ ค้างคาปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้เราอะนะคะให้เราคิดมากให้เราเครียดอะนะทั้งที่คุณก็แบบมีเรื่องอื่นที่คุณต้องสนใจด้วยคุณก็เลยพยายามที่จะ balance พลังงานตรงเนี้ยทุกคนนะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็นในพลังงานของคุณ รู้สึกว่าคุณเนี่ยพลังงานธาตุดินเยอะมากเลยนะคะตรงนี้นะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะมีธาตุลมด้วยธาตุลมตุลกุมเมถุนแล้วก็ลัคนาราศีธนูนะคะตรงนี้พลังงานของคุณ ทีนี้เรามาดู พลังงานของเขาบ้างนะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะว่าเขาเป็นใครเป็นคนลัคนาราศีอะไรครับ นะทุกคน นะคะ แม่หมอแบบ อยากให้ทุกคนสนุกนะตรงนี้นะนอกจากมอบพลังงานดีๆให้ทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบผ่อนคลาย นะคะตรงนี้ เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนี้น่าจะมีเรื่องอายุที่แตกต่างกันจากคุณนะคะนะแตกต่างกันกับคุณ3ดาบโอเค Justice อัศวินดาบ Magician อัศวินถือไม้เท้า9ดาบ9ดาบของคุณเลยนะแล้วก็5ดาบนะคะตรงนี้ ทำไมมันถึงมีพลังงานของความเสียใจด้วยอะทุกคน ตรงนี้ มันมีพลังงานของความเสียใจด้วยอะนะ เป็นไปได้ไหมว่าคุณทำอะไรผิดกับเขาหรือเปล่านะตรงนี้คุณทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า นะ มีปัญหากันแล้วคนคนนี้เขาก็มานอนเสียใจไหมถ้าตรงนี้หรือมันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับคุยมากกว่า1คนหรือเปล่านะคะตรงนี้นะรู้สึกอย่างนั้นนะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้น คนคนนี้นะคะ นะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่หนึ่งอาจจะเด็กกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณหรือทัศนคติของเขาเนี่ยอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะตรงนี้และช่วงนี้เหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะจะมีปัญหากันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นด้วย นะ คนคนนี้นะคะ ที่เท่าที่เห็นจากพลังงานนะคะรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างจริงจังในการใช้ชีวิตนะทุกคนนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง มีความยุติธรรม จริงจังแบบซีเรียสเป็นคนที่ ถูกคือถูกอะผิดคือผิดอะไรอย่างเงี้ย นะคะตรงนี้เป็นคนที่ถูกคือถูกผิดคือผิดนะซีเรียสในการใช้ชีวิตนะบางทีนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่หนึ่งเขาเป็นคนหัวร้อนง่ายก็ได้นะคะตรงนี้หัวร้อนง่ายหรือไม่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้นะมีอีโก้มีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะไม่ค่อยยอมใคร นะไม่ค่อยยอมใครอะนะถ้าคิดว่าตัวเองถูกนี่คือแบบ ก็เชื่ออย่างนั้นอะทุกคนนะก็เชื่ออย่างนั้นอะแม่หมอว่าน่าจะเป็นจุดนี้ที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันนะคะตรงนี้ ความสัมพันธ์มีปัญหาแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะมีเรื่องของความชัดเจนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะตรงนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วช่วงนี้เหมือนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็เครียดเหมือนกันนะคะตรงนี้นะเขาก็เครียดมีเรื่องของความเสียใจเข้ามาด้วยเสียใจเจ็บปวด อกหัก นะตรงนี้เสียใจเจ็บปวดอกหักนะเป็นไปได้ไหมว่า คุณนะคะตรงนี้นะคุณอะ เป็นคุณหรือเปล่าคะที่ไม่ชัดเจนกับเขานะหรือว่าคุณกำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างละนะจะเลือกบางสิ่งบางอย่างละ ถ้าตรงนี้แบบ คนคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เขาเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณหรือเปล่านะแล้วการตัดสินใจที่ว่าคือ ไม่ใช่เขาอะที่ไม่ชัดเจนกับคุณเป็นคุณหรือเปล่าที่แบบ กำลังตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นตัวจริงอะไรเงี้ย นะคะตรงนี้แล้วคนคนนี้เหมือนเขาก็แบบ เหมือนเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณอะทุกคนนะที่แม่หมอเห็นเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณแต่ เหมือนแบบคนคนนี้เขาก็แบบกลัว เหมือนจะเสียใจเหมือนจะกลัวอะไรอย่างเงี้ย ที่คนคนนี้นิ่งเงียบหายไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะนะจะเป็นฝั่งคุณนะคะตรงนี้พลังงานมันอ่านสลับกันได้นะทุกคนนะเป็นไปได้นะคะว่าที่เขานิ่งเงียบหายไปเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมายังไม่ชัดเจนกันแล้วคุณก็ มีคนเข้ามาชอบมีคนเข้ามาจีบเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วยคนคนนี้ก็แบบกลัวว่าเขาจะอกหักกลัวว่าจะผิดหวังก็เลยนิ่งเงียบหายไปจากคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วในทางเดียวกันคุณก็แบบ คุณก็จะจริงจังกับคนคนนี้คุณก็พยายามที่จะ หาทางคุยกับเขาหาทางเคลียร์กับเขาอยู่อะอารมณ์แบบเนี้ยนะคะตรงนี้ แม่หมอรู้สึกอย่างนี้นะคะตรงนี้นะทีนี้ คนคนนี้นะคะ The Magician นะคนคนนี้รู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบ ฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบแต่ นะ เป็นคนที่แบบยึดมั่นในแบบความถูกต้องอะทุกคนนะซื่อตรงยึดมั่นในความถูกต้องแบบถูกคือถูกผิดคือผิดอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคน ไม่รู้จักโอนอ่อนไปตามสถานการณ์อะ <laughs> ถ้าเราจะพูดก็พูดอย่างนี้นะคะตรงนี้แล้วช่วงนี้คนคนนี้อาจจะมีเกณฑ์เรื่องการเดินทางเรื่องหน้าที่การงานของเขาก็ได้ นะคะตรงนี้ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่แม่หมอบอกไปนะคนคนนี้คือแบบเขามีความเครียดอะแล้วก็มีความเสียใจอยู่ตรงเนี้ยแม่หมอรู้สึกว่า เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเขามีตัวเลือกมีทางเลือกนะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นคุณถ้าตรงนี้เป็นคุณที่มีตัวเลือกมีทางเลือกนะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคือคุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับใครแล้วคนคนนี้ก็เห็นแบบเห็นมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณเขาก็กลัวอกหักเขาก็กลัว เขาจะเป็นคนเสียใจอะนะเขากลัวเป็นคนที่ถลำลึกอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยแบบเฟดตัวออกมาจากคุณอะฮะเงียบๆออกมาจากคุณอะไรเงี้ยนะแม่หมอว่าพลังงานมันแบบ พอจากพลังงานของคุณแล้วก็มาดูพลังงานของเขาด้วยเนี่ยแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะตรงนี้นะคนที่ไม่ชัดเจนอะนะน่าจะเป็นคุณตรงนี้คนที่ไม่ชัดเจนหรือยังแบบยังไม่ได้คบกันขึ้นสถานะกันอะน่าจะเป็นคุณ นะทั้งคุณกับเขาแหละนะคะตรงนี้แต่คนคนนี้เขาก็อยากได้สถานะกับคุณ นะคะตรงนี้ที่แม่หมอเห็นคนคนนี้เขาก็เลยแบบ เฟดตัวมาเงียบๆมาเจ็บเงียบๆนะคะตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นจากพลังงานของเขา ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะตรงนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยมาแล้วนะคะตรงนี้นะ หนึ่งถ้วยนะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะมีคนที่ยังมีความรู้สึกอยู่ยังพร้อมที่จะ มอบใจให้นะมีการให้อภัยมีการขอโทษ มีการง้อมีการขอคืนดีนะ9ถ้วยตรงนี้10เหรียญโอ้นะบอกเลยว่านะคะ The Lover ราชินีดาบ5ดาบ10ไม้เท้า9เหรียญ ใต้สำรับเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แม่หมอรู้สึกว่านะจากพลังงานนี้นะคะรู้สึกว่าคุณกับเขานะคะจะยังได้ไปกันต่อ นะคะตรงนี้เหมือนว่า แบบรักที่ นะมันก็เป็นรักที่แบบเหมือนคุณกับเขาแบบเจอกันแล้วก็ชอบกัน นะเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ถูกใจกันแหละนะแต่ก็มีเรื่องของความเข้าใจผิดกัน ความแบบมีคนหนึ่งที่แบบโอ้ไม่มั่นใจแล้วก็ หนีหายไปนะคะตรงนี้ไม่มั่นใจอะแล้วก็แบบหนีหายไปนะยอมถอยออกไปเงียบๆอะไรเงี้ยกลัวว่าจะแบบกลัวว่าคุณจะไม่เลือกกลัวว่าคุณจะไม่รัก นะคะตรงนี้ก็เลยหายไปเงียบๆนะคะทุกคน นะ แต่รู้สึกว่าคุณนะคะ คุณจะตัดสินใจนะ คุณจะให้ความชัดเจนกับเขา คุณจะแบบ นะ คือคุณก็ชอบคนคนนี้แหละนะ จากพลังงานของคุณที่แม่หมอเห็นคุณก็ชอบเขาแหละ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณกับเขานะคะแบบ นะ คนคนนี้นะคะ เหมือนว่าเขาก็แบบไม่มั่นใจแหละว่าคุณจะเลือกเขา เขาก็เลยเป็นฝ่ายถอยนะ เป็นฝ่ายหลบหนีหนีหน้าคุณไปนะคะตรงนี้ แต่แม่หมอรู้สึกว่าคุณก็แบบ จะตัดสินใจนะ คุณก็จะตัดสินใจให้ความมั่นคง ให้ความชัดเจนจากคนคนนี้ ถ้าจะไปต่อก็จะบอกเขาว่าไปต่อ ถ้าไม่ไปต่อก็ จะบอกเขาให้รู้อะไรเงี้ยนะ แต่แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะแบบยังดำเนินต่อไปได้นะทุกคนนะ เห็นไหมมี10เหรียญด้วยนะคะ มี10เหรียญคือดำเนินต่อไปได้อีกยาวอะนะคะ ขอแค่คุณกับเขานะคะ หันหน้ามาคุยกัน นะ หันหน้ามาคุยกันแล้วแบบคุณก็ให้ความมั่นคงกับเขา นะ คนคนนี้เขาก็แบบเขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ตรงนี้เห็นไหม10ไม้เท้า นะ ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยนะ แบบ ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ นะ ตรงนี้ไม่เป็นปัญหาเลย นะ ขอแค่ได้ติดต่อพูดคุยกัน ได้ปรับความเข้าใจกันอะนะ คุณกับเขาก็จะได้ไปกันต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ 9เหรียญนี้นะ 9เหรียญนี้นะ คือความสัมพันธ์เนี้ย แม่หมอรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ นะ คือแบบ ต่างฝ่ายต่างก็แบบต้องการความมั่นคงจากอีกฝ่ายอะตรงนี้คุณก็แบบคุณก็อยากได้คนที่แบบคุณจะมั่นคงด้วย เขาก็อยากได้ความหนักแน่น ความมั่นคงจากคุณ ความชัดเจนจากคุณ ถ้าตรงนี้ความสัมพันธ์นี้คือแบบคบกันไปยาวๆนะ คบกันไปยาวๆ ดูกันไปยาวๆ ศึกษาดูใจกันไปยาวๆเลยที่แม่มองเห็นนะ คุณสองคนเหมือนแบบ เหมือนไม่รีบอะนะ อาจจะไม่รีบที่จะแบบตกลงแต่งงานสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ก็คือแบบ อ๋อ อยากเห็นว่าคนเนี้ยเขามั่นคงกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่างฝ่ายต่างก็อยากมั่นคงด้วยกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็อยากเห็นว่าคนคนนี้เขามั่นคงกับเราจริงๆ คุณสองคนก็จะดำเนินความรักในลักษณะที่อาจจะเป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกันนะ แต่อาจจะไม่ได้เร่งสร้างแบบสร้างครอบครัวแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เร่งที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ย นะ แบบเหมือนอยากศึกษาดูใจกันไปก่อนนะศึกษาดูใจกันไปยาวๆเลยว่าคนคนนี้เขาจะมั่นคงกับเราแค่ไหน เขาจะใช่กับเราแค่ไหน ถ้าตรงนี้เหมือนคบกันได้ยาวๆ ถ้าตรงนี้ที่แม่มองเห็น แล้วก็อัศวินถือถ้วยตรงนี้นะ เห็นไหม นะ มีการง้อ มีการขอคืนดีกันนะคะ มีการให้อภัยกันนะ ถ้าหากคนคนนี้เขานิ่งเงียบไปจากคุณนะคะนะ หนึ่ง ถ้าคุณแบบยื่นโอกาสให้เขานะ เป็นฝ่ายติดต่อไปหาเขาก่อน เป็นฝ่ายทักไปหาเขาก่อน แล้วก็เคลียร์ใจกับเขาอะนะ คนคนนี้เขาแบบ เขาก็พร้อมอะนะคะ เขาก็พร้อมที่จะแบบ ไปต่อคุณนะคะ ตรงนี้นะ เขาก็พร้อมที่จะกลับมา หรือถ้าแบบคุณกับเขานะคะ ยังแบบไม่ได้ตัดกัน ไม่ได้เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวสักพักคนคนนี้เขาก็จะกลับมานะ กลับมาถาม กลับมาพูด กลับมาคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อกันได้นะคะ ทุกคนนะ ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของท่านใดนะ สามารถฮีลจิตใจคุณได้ มอบพลังงานบวกให้คุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ ก็แบบช่วงนี้ก็อาจจะ <laughs> ปรับเปลี่ยนการพูดนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนสนุกนะคะ สนุกได้พลังงานดีๆนะ เหมือนแบบมีคนให้ระบาย เหมือนมีคนให้พูดคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับแบบพลังงานบวกกลับไปนะ แล้วก็มาฟังช่องหมอเจี๊ยบแล้วก็รู้สึกว่าแบบได้ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนหรืออย่างน้อยก็แบบได้คนกล่อมนอนก็ได้นะ <laughs> โอเคนะคะ ตรงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ